สวัสดีค่ะ วันนี้นิดจะมานั่งเมาส์มอยสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเงินกู้ซื้อบ้านนะ มีพี่คนนึงถามมานะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยนิดเสียดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือน้องฟิโอนากับน้องซาร่าไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วนะ เพราะว่าโควิดเป็นกันหนักขึ้นนะคะ น้องฟิโอนาไปโรงเรียนได้ 1 อาทิตย์ครูก็ส่งเมลมาบอกว่าไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วนะ เดี๋ยวจะส่งการบ้านให้ทางอีเมล หรือว่าให้น้องเรียนทางอีเมลแทนนะคะ ส่วนน้องซาร่าก็เหมือนกันนะ น้องซาร่าไปโรงเรียนแค่ 2 วันนะคะ วันอังคารกับวันพฤหัส แล้วครูก็ให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ย เอาการบ้านมาส่งปึ้งหนึ่งเลยนะ บอกว่าสำหรับอาทิตย์หน้านะ เพราะว่าไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วต้องปิดนะคะ ก็เลยเนี่ยน้องซาร่าก็เรียนอยู่ที่บ้านมาประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะ ก็ไปโรงเรียนอย่างที่บอกนะคะ คือสลับวันกับเพื่อนครึ่งห้องหลังเนาะก็ 10 คนมาวันสลับวัน แล้วก็อีก 10 คนมาวันสลับวันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของน้องฟิโอนาเนี่ยก็คือถ้าไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็พักนะ นี่ก็หยุดอยู่บ้านทั้งคู่เลยนะคะ ก็คุยทางโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างนะ ส่วนการบ้านเนี่ยก็จะส่งทางออนไลน์นะคะ ของน้องฟิโอนาเนาะก็ทางอีเมลนะคะ ส่วนน้องซาร่าเนี่ยก็คือต้องไปเอาอย่างวันนี้นี่ก็ไปเอามาตั้งหนึ่งนะ ก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำวันศุกร์ตอนเช้าเนี่ยเราก็ต้องไปส่งนะ ก็คือตอนเที่ยงนะคะ ประมาณนี้เที่ยงเที่ยงเอาไปส่งแล้วก็เอาอันใหม่มานะ ก็ได้พูดคุยกับครูแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คือแบบครูเขาจะให้เวลาเราไปเอานะคะ เพื่อไม่ให้แบบว่าชนกันเยอะเกินไปนั่นเอง นี่แหละก็สั้นๆนะคะสำหรับน้องฟิโอนากับน้องซาร่าส่วนช่วงนี้ติดเชื้อกันกี่คนเสียชีวิตกันกี่คนกี่รายอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ขึ้นให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่ายอดอะมันเพิ่มลดขึ้นทุกวันเลยนะ ซึ่งนิดเนี่ยเลิกดูไปนานแล้วนะคะ ไม่ค่อยสนใจแล้วตอนนี้เราอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปเที่ยวไหนไปช้อปปิ้งก็ยังไม่ได้ไปเลยนะ เออแล้วก็ถ้านิดจะไปซื้อของพวกร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ย คือบางร้านเปิดนะ แต่เขาจะบอกว่ามี test สำหรับวันนี้หรือเปล่า ถ้ามีถึงจะให้เข้า ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ให้เข้านะ ซึ่งเนี่ยวันนี้โนแมนบอกว่าต้องไปซื้อ test ละก็คือแบบเผื่อเราฉุกเฉินเผื่อเราอยากจะไปซื้อของจริงๆอะไรเงี้ย จะได้เข้าร้านได้ก็คือตรวจแล้วให้เขาเห็นไปเลยกับตาอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไปเอาที่หมอนะคะ ไปให้หมอเขาเช็คให้ตรวจให้แต่นิดไม่มั่นใจว่าเสียเงินเท่าไหร่นะ ถ้าเราไปซื้อ test เองเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 5 ยูโรถึง 15 ยูโรนะคะ แล้วแต่ที่แล้วแต่ test แล้วแต่ร้านแล้วแต่ยาอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกที่เขาออกมาขายตามร้านเนี่ยนิดเจอตกอยู่ที่ประมาณ1 test เนี่ยอยู่ประมาณ 3-4 ยูโรนะ ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะคะ ถ้าใครเจอในราคาที่ถูกลงเนี่ย ก็ไปซื้อตุนๆเอาไว้นะ สัก 2 อัน 4 อันก็ได้นะคะเผื่อเราจะต้องไปซื้อของในร้านค้าอะไรเงี้ย แล้วเขาต้องใช้นะ ส่วนร้านอาหารการกินไม่ต้องใช้นะคะพวกร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆอะไรเงี้ย คือไม่ต้องใช้สามารถเข้าไปซื้ออาหารการกินได้เลย แต่ว่าอย่างเช่นร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าบางร้านเนี่ยก็คือต้องใช้นะคะ คือเขาจะบอกหน้าร้านเลยนะ นิดกำลังจะนั่งจิบกาแฟนะคะ แต่ว่า <laughs> เมื่อกี้เพิ่งจิบไปก็เลยกินแต่เค้กแล้วกันนะ อันนี้ไปเอามาจากในหมู่บ้านนะคะ ไหนๆก็ออกไปแล้วเนาะไปเอาการบ้านมาให้น้องซาร่าใหม่นะคะ ก็เลยแวะซื้อขนม เพราะว่าอยู่ติดกับโรงเรียน ได้ของหวานแล้วฟินมาก เรื่องน้องฟิโอนากับน้องซาร่าก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแค่นี้มาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าทุกคนต้องอยู่บ้านเรียนหนังสือนะ ส่วนโนแมนเนี่ยเขาก็วันนี้ทำงาน พรุ่งนี้ทำงานอยู่บ้าน พรุ่งนี้ก็ไปทำงานเหมือนเดิม ก็สลับวันเหมือนกันนะ โนแมนบอกว่าช่วงนี้จะเป็นแบบนี้แหละ ก็คือสลับวันไปก่อนนะ แต่ว่าบางอาทิตย์เนี่ยอาจจะแบบโอเคไปทำงาน 2 วัน แล้วที่เหลือก็หยุดอยู่บ้าน แต่ว่าโชคดีที่โนแมนเขาก็ยังมีงานทำ เราก็ยังมีเงินใช้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยค่าบ้านก็ต้องพักนู่นนี่นั่น คือรายจ่ายเราก็ยังเดินต่อไปนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าครอบครัวเราโชคดีมากๆเลยที่หน้าที่การงานของโนแมนน่ะคือเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ เขาต้องใช้เครื่องจักร เขาต้องใช้เครื่องยนต์ ต้องใช้อะไหล่ต่างๆ โนแมนก็เลยจะต้องไปทำงานทุกวันนะ แล้วก็จะมีแผนกกะบ่ายกะเย็นกะดึกอะไรอย่างนี้อีกนะคะ เขามีทั้งหมด 3 กะนะ เช้าบ่ายเย็นนะคะ ค่ำเนาะ <laughs> กะดึกกลางคืนนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ก็สลับวนไปนะคะ แต่โนแมนน่ะเขาแบบเหมือนประจำเป็นแบบกะเช้าไปแล้ว ก็คือไปทำงานตั้งแต่6โมงเช้าถึงเย็นนะคะ แต่จริงๆแล้วโนแมนเขาไม่ได้เข้าแบบ6โมงเป๊ะนะ เขาจะเข้าแบบตี 5:30บ้าง6โมงบ้าง6โมงครึ่งบ้างอะไรเงี้ย ก็คือจะประมาณนี้นะคะ แต่ว่ากะเช้า ส่วนเรื่องกู้เงินซื้อบ้านเนี่ย ก็มีพี่คนนึงถามมานะคะว่าตอนนั้นน่ะที่ผ่านมาแล้ว 10 ปีเนี่ยจ่ายดอกเท่าไหร่ คือนิดจะมาบอกคร่าวๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นแล้วนะ เพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยตอนนี้คือมันถูกมาก เพราะว่าโควิดนั่นเองดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ ถ้าใครจะกู้ซื้อบ้าน แต่นิดจะบอกว่าราคาบ้านเนี่ยก็เป็นแบบ double ไปแล้วนะ ถ้าซื้อแบบในสมัย 10 ปีที่แล้ว100,000เงี้ยสมมุตินะคะ เพราะว่าก็มีคนรู้จักคนไทยอะไรเงี้ยเขาซื้อบ้านประมาณ 90,000 แต่ว่ามันเป็นบ้านนอกแล้วก็บ้านเก่ามากๆเลยเขาซื้อมา 90,000 ตอนนี้ถ้าขายเขาขายได้ประมาณ ถ้านิดจำไม่ผิดเขาขายได้แสนกว่าๆนะคะ ก็เยอะอยู่นะ นี่เขาซ่อมบ้านเสร็จเยอะด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้ส่วนนิดเนี่ยก็คือสมัยนั้นนะบ้านมันถูกอะอย่างที่นิดบอกนะว่าบ้านนิดราคาอยู่แค่แบบ170,000 180,000นะประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือแต่ว่าเราอะกู้เยอะกว่านั้นนิดหน่อย เพราะว่าเราจะต้องเสียค่า Notar ค่าทนายความค่าเดินเรื่องเอกสาร แล้วก็ไหนจะค่าที่เขาแบบคือค่านายหน้าเนาะหาบ้านให้เราอะไรเงี้ยคือมันจะต้องใช้เงินเยอะนะคะ เราก็เลยเลือกกู้เงินซื้อบ้าน2ธนาคาร พี่เขาก็ถามมาว่าเป็นธนาคารอะไร นี่จะบอกว่าเป็นธนาคารสีฟ้าอ่อนกับสีฟ้าเข้มแล้วกันนะคะ ซึ่งสีฟ้าอ่อนเนี่ยก็มีทั่วไปนะ ส่วนสีน้ำเงินเข้มเนี่ย ตัวย่อจะเป็นตัว K ภาษาเยอรมันนะคะ หรือไม่ก็ตัว K ภาษาอังกฤษ แล้วธนาคารเนี้ยคือหลายๆคน คนที่อยู่ในแวดวงการซื้อบ้านเนี่ยเขาจะรู้นะว่าธนาคารเนี้ยชื่อว่าอะไร เพราะว่าธนาคารเนี้ยเขาจะให้กู้ซื้อบ้านโดยตรงเลยนะคะ แต่ว่าเรา ขอกู้แค่ 50,000นะ แล้วจริงๆเนี่ยคือดอกเบี้ยมันเท่ากับธนาคารเลยนะคะ ณ ตอนนั้นนี่จ่ายประมาณ 3.5% หรือไม่ก็ 4.5% อะไรประมาณนี้แหละ สมัยนั้นดอกเบี้ยมันแพงแต่บ้านถูกนะคะ แล้วธนาคารสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็ดอกเบี้ยเท่ากับธนาคารสีฟ้าอ่อนเลย แต่ว่าเขาจะมีเหมือนโปรโมชั่นให้เราอะพิเศษให้เรานะคะ เหมือนกับว่าให้กู้ 50,000 แล้วก็ยังแถมเงินให้อีกจำนวนหนึ่ง 2,000 3,000 ยูโรอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้นิดไม่รู้นะ ก็ลองไป search หาดูเองแล้วกันนะคะ มันอาจจะขึ้นเลยก็ได้นะสำหรับคนที่อยากจะกู้เงินซื้อบ้านนะคะ ส่วน นิดต้องบอกว่านิดโชคร้ายอะนิดโชคร้ายที่เราเซ็นสัญญาทุกๆ 10 ปีเนาะ ก็คือ 10 ปีแรกเราเซ็นสัญญาไปแล้ว คือหมดไปแล้วนะคะ แล้ว พอตอนแรกเนี่ยที่เราเซ็นสัญญา 10 ปีเนาะ เราจะต้องเซ็นสัญญารอบที่ 2 ก็อีกใน10 ปีนะคะ แต่โนแมนเนี่ยเขาแบบเห็นว่าดอกถูกเนาะ ณ ตอนนั้นนะคะ ก็ประมาณช่วงที่เราผ่านมาแล้ว 8 ปี แล้วมันเหลืออีก 2 ปีจะต้องเซ็นสัญญา โนแมนเขาก็เริ่มหาเลยว่าดอกตรงไหนถูก เขาก็เลยไปได้ดอกเบี้ยมา 2.5% แล้วณตอนนั้นนะคือมันถูกมากอะถูกกว่าตอนแรกที่เรากู้ยืมเงิน คือมัน 3-4% เนาะดอกเบี้ยณครั้งแรกที่เราไปกู้นะคะ โนแมนก็เลยแบบรีบรีบโอเคเลยอะคือรีบไปเซ็นสัญญาเลยนะคะ ก็คือแบบพอครบ 9 ปีปุ๊บเนี่ยโนแมนเขาเซ็นสัญญาเลย ซึ่งมันเหลือเวลาอีก 1 ปีนะจริง ๆ แล้วเนี่ย หรือไม่ก็ 3 เดือนก่อนเซ็นสัญญาก็ได้นะคะ แต่โนแมนเขาเห็นว่าเออดอกถูกแล้ว คือมันไม่รู้ว่า จะเกิดอะไรขึ้น มันไม่มีอะไรแน่นอน ก็เลย <laughs> ไปเซ็นสัญญาตอนที่ดอกเบี้ย 2.5%อันนี้คือ งวดสุดท้ายแล้วนะ ตอนที่เราเซ็นสัญญาครั้งแรกนะคะ เราเซ็น 30 ปีเนาะ ก็คือทุก 10 ปีเราจะต้อง มาเซ็นสัญญาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้ว คือมันเลือกได้นะ 30 ปีเนี่ย คือเขาแค่กำหนดมาให้นะคะ แต่ว่าถ้ากู้เงินจริงๆเนี่ย เราจะต้องกู้ทุกๆ 10 ปี คือเฉลี่ยเงินแล้ว 30 ปีเราจะใช้หนี้หมด แต่บังเอิญว่าโนแมนเนี่ยเขาเงินเดือนขึ้นทุกๆ ปีอยู่แล้วนะคะ ปีหนึ่งเขาก็จะขึ้นนิดหน่อยแหละ เขาก็เลย เพิ่มเงินกับธนาคารว่าโอเคฉันขอใช้หนี้เพิ่มนะ จะได้หมดหนี้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยย่นระยะเวลาเหลืออีกแค่ 10 ปี จริง ๆ สัญญาหมดไปแล้วเมื่อเดือนเมษายนนี้เองนะ คือสดๆ ใหม่ๆเลยนะคะ เนี่ยครบ 10 ปีแรกไปแล้ว ตอนนี้ก็มา 10 ปีให้หลังเนาะ ก็ได้ดอกเบี้ย 2.5%อย่างที่บอกนะคะ พอโนแมนเขาเซ็นสัญญาไปเมื่อ 1 ปีที่แล้ว แล้วก็คือถ้าเราเซ็นสัญญาไปแล้วเนี่ย คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ มันก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะคะ คือแล้วตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดอะคือดอกเบี้ยมันอยู่แค่ 1% คืออยากจะร้องไห้อะ 1%เท่านั้นเองจากการที่เรากู้เงิน หรือไม่นะบางธนาคารตอนนี้ 0.99% ด้วยซ้ำนะ คือไม่ถึง 1 ยูโรนะคะ แต่อย่างที่บอกเนาะ คือเราเซ็นสัญญาไปแล้วก็ต้องยอมรับนะคะ เราก็ต้องจ่ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบอีก 10 ปี เสียดายเนาะ 1.5% เนี่ย คือแบบเยอะนะ เยอะนะ เพราะว่าเงินเรากู้แบบหลายหมื่นอะสำหรับ 10 ปีให้หลังอะมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่ <laughs> จุกอกเหมือนกัน แต่ก็ เป็นความโชคดีของใครหลาย ๆ คนที่ ตอนนี้บ้านแพงก็จริงแต่ดอกเบี้ยถูกมากนะ ก็ถ้าใครหาซื้อบ้านอยู่นะคะ ก็แถมเขายังแบบให้เวลาพักอีกนะ เพราะว่าบางคนอาจจะรายได้น้อย อาจจะแบบส่งไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบให้พักไปอีกแบบ อาจจะไม่มีกำหนดเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันยังไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ บางคนก็แบบเพื่อนนะคะ ก็มีอยู่คนหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าเล่าได้หรือเปล่านะ แต่เราไม่ได้เอ่ยชื่อไม่เป็นไรหรอกมั้ง คือเพื่อนอะแฟนของเขานะคะ มีบ้านเช่า Wohnung อะคืออพาร์ตเมนต์นะคะ คือเยอะมากอะเป็นสิบสิบที่เลย แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าโชคดี เพราะว่าธนาคารให้ผ่อนผันนะ ก็คือแบบไม่ต้องส่งก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็รายจ่ายเยอะอาจจะส่งแค่ดอกเบี้ยบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาก็ยังได้ค่าเช่าบ้านจากคนที่มาเช่าอยู่ แต่บางหลังก็อาจจะไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ไม่มีเงินเข้านะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า บางคนถ้าทำพวกร้านอาหารเนี่ย คือมันจะต้องปิดไปเลยเนาะ ก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคนไทยที่เขาเปิดร้านอาหารไทยแล้วเขาบอกว่า คือถ้าลูกค้าเข้ามานั่งในร้านได้เนี่ย คือภาษีเนี่ยเราสามารถยื่นผ่อนผันได้หรือไม่ก็ภาษีเนี่ยเขาจะคืนให้เราบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าสั่งกลับบ้านแล้วไม่มีแขกเข้ามาในร้านเนี่ย เจ้าของร้านอาหารก็บอกว่าไม่ได้เงินนะคะ คือเขาจะไม่ช่วยเหลือเงินภาษีย้อนหลังหรือว่าคืนให้เรา ก็คือจะต้องมีแขกนั่งอยู่ในร้านเขาถึงจะช่วยระดับหนึ่งนะ เขาก็บอกว่าไปเดินเรื่องแล้วรอบแรกอะได้ แต่รอบที่2คือไม่มีลูกค้านั่งในร้านก็เลยไม่ได้นะคะ อันนี้คือเจ้าของร้านอาหารเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะ นี่ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแน่นอนอะไรยังไงนะคะ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะคนไทยนะคะ แบบรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ ประมาณนี้นะคะดอกเบี้ยที่นิดเสียไปเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยไม่ว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ที่นิดจ่ายไปนะคะ คือพอเราไปคุยกับธนาคารอะดอกเบี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เราต้องไปคุยณตอนนั้นเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะกู้เงินซื้อบ้านตอนนี้เนี่ยก็คือไปถามตอนนี้เลยนะ เพราะว่าคือไม่ต้องรอหรือว่าย้อนไปปีที่แล้วหรือว่าปีหน้านะ ต้องไปคุยตอนนี้เดี๋ยวนี้ถึงจะได้ ดอกเบี้ยที่แน่นอนนะคะ ว่าเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่นี่แหละเนาะ ก็มาเมาส์มอยแบ่งปันกันนะคะ บางคนแบบกำลังหาบ้านบางคนก็แบบได้บ้านแล้ว บางคนก็กำลังจะซื้อบ้านอยู่ก็เลยแบบ เนาะ จะได้รู้ไว้นิดหน่อยก็ยังดีอะนะคะ นี่ก็มานั่งเมาส์มอยคือจริงๆแล้วไม่ได้ปิดบังนะนิดก็เล่ามาตลอดนะคะนิดก็ขอโนแมนแล้วนะว่าเออเล่าได้ไหมโนแมนก็บอกเล่าได้ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะ คือวันนี้นิดขอใส่หมวกนะคะ ไม่ใช่อะไรวันนี้แดดแรงมากๆเลยฮัลโหล <laughs> เพื่อนข้างบ้านลูกสาวเขานะ ก็มัวแต่เมาส์มอยนะคะ แดดแรงนี่หาแว่นตาไม่เจอนะ ไม่รู้อยู่ไหนน่าจะอยู่ในรถของโนแมนนะคะ ก็เลยขอใส่หมวกนิดนึง หน้านิดเนี่ยคือพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังนะ หรือไม่ก็อยู่บนหัวนิดนะคะ แต่ว่า หน้าต่างอ่ะมันสะท้อนแสงเพราะมันเป็นสีขาว แล้วแบบ แรงมากเลยนะ ตอนนี้ก็ยังแรงอยู่นะคะ นิดจะเห็นว่านิดหรี่ตานะ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะคะ หลายๆ คนอาจจะรู้แล้วว่านิดไปทำเลสิกตามา ก็คือแบบการทำเลเซอร์นั่นเองเนาะ ก็เลยแบบ <laughs> เหมือนคนใส่คอนแทคเลนส์แบบแก้วเลยนะ นี่จะหยีตาอย่างนี้ตลอดนะ เวลานี้ใส่คอนแทคเลนส์แบบ เพราะว่ามันเคืองตา ก็เลยจะต้องทำแบบนี้ แล้วตอนนี้คือมันเคืองตา เพราะว่าแดดส่องนั่นเองนะคะ แล้วนิดก็ดันไม่ได้แบบ ใส่แว่นตา แต่ว่าหมอบอกว่าไม่เป็นไรนะ ไม่ใส่แว่นตาแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ได้ทำให้สุขภาพตาเสียหรือว่าอะไรนะ แต่ว่า สำหรับตัวนิดมันแรงไปหน่อยเนาะ ก็เลยแบบรู้สึกเหมือนมันทิ่มตานะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็เลย <laughs> ขอใส่หมวกเพื่อกันแสงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตอนที่นี่ไปล่องเรือคือแดดวันนั้นไม่แรงมากนะ ก็เลยแค่ใส่หมวกเนี่ยไม่เท่าไหร่นะคะ ไม่เป็นไร คือช่วยได้เยอะเลย แต่วันนี้เนี่ย <laughs> อะไรบินไปผ่านหน้า ขนมเค้กร้านเบเกอรี่ในหมู่บ้านอ่ะ คืออร่อยจริงๆนะ เขาทำสดใหม่ทุกวันนะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกนะนิดมาเล่าเมาส์มอย2เรื่องนะคะ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถเขียนถามนิดได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวนิดจะมาตอบให้นะคะ หรือไม่ก็ถ้านิดมีเวลานิดก็จะมานั่งเมาส์มอยพูดคุยกันนะ แต่ว่าอย่างที่นิดบอกไปแล้วนะคะ หลายๆคลิปเนาะ หรือไม่แม้กระทั่งคลิปนี้นิดก็บอกไปแล้วนะคะ ว่านิดกู้เงินซื้อบ้านเท่าไหร่ เสียดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วอย่างที่บอกว่า คือเราเซ็นสัญญาก่อน 1 ปีนะคะ ดอกเบี้ยมันก็เลยอยู่ที่ 2.5 ถ้าใครได้กู้เงินซื้อบ้านตอนนี้คือมันดีเวอร์วังนะ ดอกเบี้ยแค่ 1% เองนะคะ ก็ลองไปศึกษาสอบถามได้เนาะ ส่วนค่าบ้านนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ มีอยู่หลังนึงเนาะมันอยากได้มากนะคะ เขาก็เข้าไปดู 800,000 น่ะ คือบ้านนอกด้วยนะ แต่ว่าไม่ไกลจากที่นี่นะคะ โน้มันเขาดูไว้เขาบอกนิดเป็นความฝันฉันเลยนะ ฉันอยากได้บ้านหลังนี้มากอะไรเงี้ย เขาบอกว่าถ้าเขาลดราคานะเหลือสัก 400,000 ฉันจะซื้อเลยแล้วฉันจะขายบ้านหลังนี้ คือโนมันเขาชอบขนาดนั้นเลยนะ ทั้งที่นิดเห็นแล้วนี่แบบคือเก่ามากอะต้องทุบทำใหม่ทั้งหมดเลยแล้วบ้านหลังเนี้ยโนมันเขาทำไปแบบคือดีแล้วอะแล้วยังจะไปแบบสรรหาใหม่นิดบอกโนมันเธอแบบ <laughs> ทะเลาะกันนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ซื้อเลยนะ ทะเลาะกันแล้วอะนะโนแมนเขาอยากได้บ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ นิดเคยเล่าไปแล้วเนาะว่า ความฝันของเรานะคะ เราอยากได้บ้านอีกหลังหนึ่งที่ไม่ต้องมีชั้น2ชั้น3อะไรเงี้ยไม่ต้องมีห้องใต้ดินก็ได้ ขอแค่ชั้นเดียวโล่งๆ เผื่อวันหนึ่งเราแก่แล้วอะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องแบบเดินขึ้นเดินลงบันไดนะคะ มันก็แบบอันตรายแล้วก็เหนื่อยนะ ตอนนี้เนี่ยแบบเหมือน4ชั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันมีห้องใต้ดินเนาะ ชั้นที่2ชั้นที่3แล้วก็ชั้นใต้หลังคา มันเหมือน4ชั้นอะแล้วนิดเดินทำความสะอาดเนี่ย บางครั้งแบบพัก2รอบ3รอบก็ยังไม่เสร็จนะงานอะแต่ว่าชั้นบนสุดเนี่ยนี่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่แล้วนะ มีแต่ดูดฝุ่นบันไดบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าให้น้องฟิวน่าจัดการนะคะ ชั้นบนก็ถูพื้นเองดูดฝุ่นเองอะไรเงี้ยเก็บเองไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่แล้ว เก็บเตียงปูเตียงเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้นี่ให้น้องฟิวน่าทำเองเพราะว่าน้องฟิวน่า13ขวบแล้วนะคะ สามารถทำเองได้ ตอนนี้ก็มีแต่น้องซาร่าแหละที่เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> นั่งเมามอยยาวเลยนะคะ นะ ถ้าใครมีคำถามก็เขียนถามนิดได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ